อ้าว บัดนี้พาสูมาแล้วบัดนี้ ไปซื้อบัดนี้ นี่อยากกินอันนั้นนะ อยากกินอันนั้นแม่ แม่มานี่ แม่มานี่ แม่มาจ่ายเงินแม่ อยากกินอันนั้นนะ อยากกิน เฮ้ย แต่แซ่บแท้วะ อยากกินแล้ว แม่อยู่ไส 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 มาจ่ายเงิน แม่ สูก็อยากกินอันนั้นคือกัน แม่มาเบิ่งนี่หม่องนี่ แม่มาเบิ่งแน่นี่ อยากกิน แม่มาเบิ่งนำเอื้อยแน่ ป๊อกแป๊กก็อยากกินคือกัน ดีมากน้องรัก ดีมาก เป็นตาแซ่บนะจ้า นี่ อันนี้ ใช่ เอานำแน่ ขอบคุณค่ะ ไปแม่สิพากลับบ้าน มันถึงเวลากลับบ้านแล้วนี่ ไปกลับได้แล้ว เอาแม่คือกลับไวแท้ บ่ทันอยากกลับ แม่อย่าฟ้าวกลับ บ่ทันอยากกลับอยู่ เล่นอยู่นี่ก่อนจักคราวก็ได้ตั๋ว มันบ่เสียเงินดอก